อากาศมื้อนี้ก็ลมแรงค่ะทุกคน ลมแรงแล้วก็มีหมอกหนา มีแดดสลัวสลัว นี่ค่ะต้นไม้ต้นเนี่ย ถ้าใบร่วงเบิดแล้วก็จะเป็นฤดูหนาวเลย เขาเอิ้นต้นนั่นไอ้อิหยังก็ สะเดาฝรั่งว่าซั่นเด้เนี่ย ก็แปลกอยู่ค่ะต้นไม้ต้นนี้ เกิดก็เกิดทีหลังเขาใบอะนะ ใบมันรัดทีหลังเขาแล้วก็ร่วงก่อนเขา ต้นไม้เนาะ ก็มีแบบหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะทุกคน ต้นหล่นก่อนบ่หล่นก่อน อุ้ยแม่นฝนสิตกบ่มันคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแฮงแท้พุ่นน่ะ ยายเจิมกะถ่ายบริเวณบ้านให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ มาดูดอกไม้ดอกรักเร่ รักเร่เนาะค่ะ ดอกรักเร่จ๋า จะคือมางามแท้ยายเจิมบอกคนมักดอกไม้เนาะค่ะทุกคน ทุกคนก็สิมักดอกไม้คือยายเจิมล่ะเนาะ เอาก็ยังมีสวยงามให้ทุกคนเบิ่งอยู่ ทุกคนเห็นบ่พุ่นน่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ใบเปลี่ยนสีอะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เหลืองเออเฮ้อไว้ล่ะค่ะเนี่ย เหลืองเออเฮ้อแล้วก็หล่น มาค่ะ มาชมดอกไม้ต่อ มื้อนี้บ่จับดอกเด้อ จับซุมื้อหลาย จับอันนี้ดอก สีเหลือง สีแดง สีแดงก็สวยค่ะ อันนี้จะต้องถ่ายไปให้หมดเลย ถ่ายตั้งแต่จอดตาดอกสีชมพูว่าซั่นเต้ว่า คนมักสีชมพูก็สิถ่ายแต่สีชมพูปุ้ย เนี่ย ถ้าแดดออกก็จะสวยนะคะทุกคน แต่แดดไม่มีเนี่ย นี่ค่ะสีขาว สีขาวผึ้งตอม สีขาวก็สวยค่ะ อุ้ยมันก็ดอกดกแถวมือเนี่ย นี่จับเนี่ยสีขาว บ่แม่นขาวขาวแบบว่าขาวอมเหลืองนั่นไหมคะ นี่ค่ะสวย แดดก็บดแล้ว หม้องนี้ยายเจิมก็ถอนออกแล้วค่ะ ทำความสะอาดเอาฝนรินแล้วค่ะทุกคน ทำความสะอาดแล้วก็ผักไอ้นี่กับผักไอ้ผักเคลยายเจิมเรียกผักคะน้าใบหยิก ก็จะไว้กินตลอดแล้วก็ผักสลัด มันฝรั่งนี่ก็เดี๋ยวค่อยจะกู้ค่ะ ดูไปนะคะ ผักขึ้นช่ายผักสลัดผักซี่ อันนี้ ยายเจ้าจะมาปลูกอยู่ อันไหนสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ดอกไม้ยายเจ้าปลูกตรงนี้ก็มีนะคะนี่ ออกดอกมาแล้วมีสีม่วง กับสีชมพู เอาลมมันแห้งเอามาคลองไว้นี่ นี่ยายเจิมว่าออกแล้วนี่ไม้นี่เห็นบอกค่ะ แต่ว่าใน ถั่วลันเตามันก็ยังมีดอกมีหน่วยอยู่ยายเจิมก็เอาวางไว้หม้องนี้ เบิ่งดูทุกคน มีหน่วยอยู่ค่ะดกอยู่ค่ะได้กินอยู่ ผักดูผัก สลัด อุ้ยฝนตกแห้งแล้วค่ะ เอาเบิ่งดอกไม้หม้องนี้จังน้อยก่อน ยายเจิมใส่ของเร็วทุกคนที อุ้ยลมแห้งดอกไม้ปลิวเลยอุ้ย อุ้ยลมเลยค่ะ <laughs> ฝนตกลมแห้ง ทากระถางดอกไม้ปลิวยายเจิมเลยเอาไปยัดไว้ทั้งข้างเลยค่ะทุกคน ดอกดกดกค่ะ แต่สร้างเนาะ เริ่มกินไป ออกมาถ่ายคลิปว่างหันดอกไม้ แดดบด ฝนตกแรงเข้าบ้าน ก็เอาน้องหมาออกมาแล้วก็แดดออกอีกแล้วค่ะ เห็นสเตฟานย่างมา เห็นสเตฟานย่างมาแล่นไปหาแล้วพุ่น มาเร็วมาเร็วมาเร็วอีกเชียว เสียรุด แล่นตา
<laughs>
ไปแล้วแล่นไปแล้วพุ่น มารอซ่าเลยพุ่น ถ้าว่ากลับบ้านน่ะแล่นอย่างเร็วเลยค่ะ พระเอกมาย่างเป็นหมู่ได้มื้อนี้ค่ะ แล่นหากินหากินปลาเลยค่ะหาจูดากแล้วพุ่นแล่นจีรีจีรีไปแล้วพุ่น ว่าถ่าเลยค่ะ พุ่น แล่นไปอยู่หน้าประตูแล้วพุ่น ถ่าอยู่พุ่นน่ะเป็นตาสร้างเนาะ เฮ้ยน่ะ <laughs> ยายเจิมกับพระเอกแกงมันว่าเขาบานมันแล่นออกมาแล้วค่ะ หัวมันทุกคนลองดู มันก็งงสิเนาะ ฮะ มันคือว่าเข้าบ้านวะ ที่เข้าบ้านที่ว่าที่เนาะ พุ่นขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วผมมาเลยมาคือเก่ากันทุกคนตามมาแล้ว มาละ ลงมาหาละ ลงมาหาพระเอกแล้วเพื่อน ถ้าไกลๆพระเอกกัน ถ้าแดดออกมันก็จะงามเสียทุกคนเบิ่งท้องฟ้าดู ท้องฟ้ากับต้นไม้กับแสงแดดนะ วิวบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ แดดออก มาค่ะทุกคนมาทำงานซอยยายเจิมเนี่ย อันนี้เม็ดผักชีค่ะ อันนี้ก็แร่ดิดกับสิแกะ จะแกะใส่ถาด อันนี้ก็จะมีเม็ดใส่นี่ก็แกะใส่นี่ไปเลย เอาจานห้องมันเม็ดมันหล่นลงไปนะคะ มาค่ะมาทำช่วยยายเจิม สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน อันนี้ เลี้ยงหมาค่ะ น้องหมาก็อยู่ในบ้านกับพระเอกพุ่นล่ะ มาทุกคนมาเฮ็ดซอยยายเจิม แกะอันเม็ดอันนี้ แต่ แกะใส่อันนี้ค่ะ แต่เม็ดผักชีอัน เว้ยอันนี้มันแกะยากเอาไว้นี่ก่อน แกะเม็ดผักชีก่อนนะ นี่แกะซอยยายเจิมเนี่ยเอาไปแกะซอยกันมันหลายโพด อันนี้เม็ดผักชีค่ะ เม็ดผักชีกับหูใส่ถาดเลย รูดใส่ถาดเลยค่ะ อากาศก็เย็นค่ะทุกคน เราหลุดจักหน่อยกะ เราพาน้องหมาไปย่าง เพิ่นเอามาฝากเลี้ยง4 มื้อค่ะ อันนี้ยายเจิมเก็บไว้แต่โดนแล้วดำหมดเลย อันเม็ดปลูกไอ้เก็บไว้ปีที่แล้วก็ยังเหลืออยู่ดอกค่ะ แต่กันนี่ก็ว่ามันมีหลายก็เก็บไป เก็บไว้มันก็บ่เป็นหยังดอกเม็ดผักไอ้ชีเนี่ย เม็ดผักชีเขาเก็บไว้แล้วเขาก็ปลูก อันนี้มัน ดำไหมคะทุกคน มันดำก็จะแบ่งไปสองส่วนมะ ส่วนนี้เอาไว้อีกอันหนึ่ง ส่วนนี้เอาไว้อีกอันหนึ่ง มันเป็นหยังดำมาติ ตอนนี้เจอไหม จะเจิมถอนออกนะคะ พอถอนออกแล้วก็เอาตากแดดไว้ บัดที่นี่ฝนตก ฝนตกก็เลยบ่ได้เก็บ มันก็เลยเป็นดำๆค่ะ นี่ยำๆยำๆมาเลยเนาะ ยำๆยังเสียวเลยบ่ นี่ แบบนี้ แบบนี้เนาะง่ายดี หมุนๆเอาเลย โอ้ยยายเจิมก็เว้าปูรูไปเล่ค่ะทุกคน จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ คนเฮามันเว้าแบบนี้เนาะค่ะ พูดไม่เพราะนะคะทุกคนยายเจิมอ่ะ พูดไม่มีหางเสียงอะนะ เว้าโปโลไปเล่ไปเลยล่ะค่ะ ได้เร็วดีเด้ล่ะเฮ็ดแบบนี้ ย้ำขย้ำเอา ได้อยู่ดอกค่ะ นี่เห็นบ่แล้วแล้ว เสร็จแล้วเห็นบ่ค่ะ ง่ายดี เก็บทีละเม็ดมันก็ช้า เสร็จแล้วค่ะ เราค่อยไปฟัดออก บ่แล้วง่ายดอกค่อยๆเฮ็ดไปเพราะว่าเลี้ยงน้องหมาอยู่นำน่ะค่ะ เอาคุยกันจักหน่อย จะมีค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ พาน้องหมาไปย่างนำค่ะ ได้ ค่อยเดี๋ยวค่อยฟัดออกค่ะ ฟัดออกค่อยเก็บไป เฮ้ยทุกคนก็บ่เห็นเด้อเนาะ แม่นบ่ เห็นไหมคะเนี่ย ว่างไกลโพดบ่กล้อง ว่างไกล เป็นหยังดอกค่ะ อารมณ์มันแห้งมันก็สิบ่ได้ยินปานใดดอกค่ะ ยายเจิมก็จะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนเบิ่งว่ายายเจิมเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ เลี้ยงน้องหมา พาเบิ่งดอกไม้ ก็มาเก็บ เม็ดอันนี้ล่ะค่ะ คลิปยายเจิม ขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมล่ะค่ะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะ ทางบ้านเฮาก็พายุเข้าก็ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งยายเจิมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิม ถ้ามักยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ยายเจิมด้วยนะคะ คลิปยายเจิมคนบ้านๆพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง Thank you for watching. See you next video. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย